สวัสดีพี่น้องกองไป
<laughs> ออกจากป่าเห็ดแล้วมาใส่คะ
สวัสดีค่ะ
มาชื่นชมสวนดอกไม้ค่ะวันนี้
อันคอยถือกันค้มเหงพี่น้อง <laughs> ออกจากป่าเห็ดแล้วก็เลยว่าพี่ตาพาเป็นเอาดอกไม้เด้อบัดนี้ว่าซานกับผ่านป่าดอกไม้ก็เลยพาน้องนัดมาเอาดอกไม้นางเป็นคนมักดอกไม้พี่น้องค่ะเบิ่งแน่ป่าดอกไม้ตัดเองแล้วก็จ่ายเงิน
งามค่ะงามแน่ เป็นกันสั่นอยู่
ไปฟังคุณปั๊บยังไง
ไปไปปู้ปุ่นดอกอีกอย่างนั้นคือแน่แท้ไปเธอย่างก็ ปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่น นี่พี่น้องค่ะงามหลาย นี่ค่ะ ปุ่นไปทางปุ่นยังงามปุ่น ชมวิวสวยๆก่อนกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีพี่น้องกองไป
<laughs> ออกจากป่าเห็ดแล้วมาใส่คะ
สวัสดีค่ะ
มาชื่นชมสวนดอกไม้ค่ะวันนี้
อันคอยถือกันค้มเหงพี่น้อง <laughs> ออกจากป่าเห็ดแล้วก็เลยว่าพี่ตาพาเป็นเอาดอกไม้เด้อบัดนี้ว่าซานกับผ่านป่าดอกไม้ก็เลยพาน้องนัดมาเอาดอกไม้นางเป็นคนมักดอกไม้พี่น้องค่ะเบิ่งแน่ป่าดอกไม้ตัดเองแล้วก็จ่ายเงิน
งามค่ะงามแน่ เป็นกันสั่นอยู่
ไปฟังคุณปั๊บยังไง
ไปไปปู้ปุ่นดอกอีกอย่างนั้นคือแน่แท้ไปเธอย่างก็ ปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่น นี่พี่น้องค่ะงามหลาย นี่ค่ะ ปุ่นไปทางปุ่นยังงามปุ่น ชมวิวสวยๆก่อนกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ
อันโทนสีแดง มันอยู่หอดวันเสาร์บ่ฮู้สิตา
มื้อนี้วันหยัง
มันนี้วัน มันนี้วันอังคาร
โอ้ยมันก็โลนหมดแล้วนะ
บ่บ่โลนบ่
เอาดอกตูมเอาดอกตุมๆอย่าไปเอาดอกบานคันแช่มันฮอดวันเสาร์
นี่ล่ะดอกอันจังสิมันยังค่อยแน่นดี
ดอกประมาณเท่าไหร่ สวยเนาะ
สวยมันแน่นดีแล้วบัดนี้
เอาดอกกำลังกำลัง
นี่นี่นี่กำลังนี่มา
กำลังยิ้มแย้มนะนาง
แดงเอาดอกแดงๆมันไปดูต้นดอกแดง
พุ่นพุ่นไปทางแดงๆพุ่น
แดงๆเอาดอกแน่นๆ
<laughs>
ๆเบิดพี่นุ้ยถ่ายรูปให้นะ
มึงดู นะ เดี๋ยวพี่ท้ายแบบพี่ต้องเต้นให้
นี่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  เอ๊ะ
หนึ่งสอง
เหลี่ยมตา
สวยมาก
<laughs> เหลี่ยมตา
สวยมากสวยมาก
ป๊า ดมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องค่ะ มึงเนี่ยป๊าดผุ่นผุ่นเทินแกนสมสมดอกสีสมสม สวยงามตามท้องเรื่อง
สวยเนาะ
สวยมาก
ออกจากป่าเห็ดกระเบื้องดอกไม้จ้าขาวนะคะเนาะพี่น้องค่ะจังเมียบ้าน เนี่ยงามเลย
ฉันเลือกเอาดอกแน่นๆน่ะมันจังสิอยู่ได้ฮอดวันเสาร์
เออ เบื้องช่วงเบื้องช่วงกลางกลางดอกมันนะนี่จังสิอย่าให้มันบานออกคัก
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
นี่นี่
มาหน่อยนะ
นี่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 
อ๋อโอเคโอเค
ขันดอกมันบานมันตีออกมาเหมิดแล้วมันมันสิโรยง่าย
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จังสินางนี่นี่
เอาดอกหน่อยก่อน นี่เนาะ
อืม
ตัดงานหนึ่ง
นี่จังสิจังสิ จังสิจังสิ มันสิอยู่ได้ทนนี่ฮอดวันเสาร์แน่นอนนี่ซุมนี่ซุมนี่นี่จังสิ
มันสิบ่ใหญ่หรอ
ใหญ่มันเอาไปใส่แก่กันแต่ตีละลองเบิ้ง
เห็นบ่นี่เด้
อืม
ดอกเนี่ย
นี่นางดอกหนึ่งนาง นี่ อืมจังสิ กำลังสิบาน โอ้ยป่านไทยมิวสิกป่านไทยเอ็มวีพี่นางดอกหนึ่ง นี่กำลังสิบาน
นี่แหละสวยมาก
สีส้มพี่น้องค่ะอู้ตะสะอ่อน สวยงาม มึงเนี่ยค่ะ งามเลย พูดแม่นหมด สุมนี่สิกีบใหญ่น้องนัดนี่กีบใหญ่ดอกบักใหญ่เลยนี่กำลัง นี่ขัดบานออกมามันสิดอกบักใหญ่จังสิ เออแต่สะอ่อน โอ้มีไปเหมิดอรด ตอนแรกกันพักกันเว้าเลี้ยงดอกไม้บ่อยากเข้าเด้พี่น้องพอดีได้เห็ดแล้วบ่บ่บ่ว่าหยังแล้ว <laughs> ได้เห็ดแล้วบ่ว่าหยังแล้ว
เห็ดก็ได้ดอกไม้ก็ได้ สวยงามมาก เป็นพันธุ์ที่แปลก
ไหน
ดอกสองสี สวยอ่ะสวยสวยจังเป็นสวนดอกไม้ แวะอยู่เจ้าของก็ได้แวะ
อืม ดอกไหม เอาไปปลูก มันมันต้องปลูกทางเชียงใหม่เนาะน้ำบ้านเขาเนาะ
ใช่ใช่ แต่มันแปลกดี
แต่ฉันก็คิดว่ามันสิมักอากาศร้อนเด้
เออ ดอกไม้มันมีอากาศด้วยสิแหละเพราะเชียงใหม่ได้ทำนี่
คันเชียงใหม่พอดีพอดีเห็นบ่
ใช่เชียงใหม่เชียงรายนี่สวยเลย มันจะเห็นมันแปลกมันสวยอ่ะ
ป๊าดดอกเหลืองๆนี่ไหม โพดโพจับเงยขึ้นดูเธอ
ป๊า ด เฮ้ยหายก็ดอกทานตะวันเพื่อนนี่
<laughs> งามไหมพี่น้องค่ะ
มาลาไป มาไป
พ่วน
ว้ายเงาปานไหนเดียวเงาปานนั้นตีแล้วนี่
ว่าน่ะสีม่วงผู้ใดชอบสีม่วง
สีม่วงสีชมพูสี
ยายตาดนี่แหละชอบสีม่วง
สีแปลกๆนะ
อุ้ย นี่คันแม่นดอกแดงซ้ำนี่นะเธอนะกำลังดีนะ
ใช่
เนี่ย ซ้ำเนี่ยไปใส่แกกันไว้ทนเป็นตะนายนี่ งาม
ปานดอกไม้พลาสติกหมูเห็ด
อันกีบมันเนาะหางแมนซุ้มมันกลมๆอุ้มตุ้มนั่น
เนี่ย
นี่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 ซุ้มนี่ซุ้มนี่
พี่เห็นพันใหญ่ดอกใหญ่ๆไป
เห็นแล้ว
อะไร
พันดอกใหญ่ๆแม่น
สีหยังสีแดงบ่
พุ่นสีแดงทั้งพุ่นดอกไงพุ่นพุ่น
ว่านี่แหละ
แม่
สีงามว่ะ เหลืองงามพร้อมเด้
สีเดียวกันเลยวะนี่
ดอกน้อยๆมันหันหน้าใส่ตะเวนพร้อมเด้
หันน้ำตะเวนติ
อืม
ดอกจากบาทไปตัดเอาบาทเอา ไปปาดเอารถเนาะ
เนี่ยนางนี่นี่นี่จังสิจังสิค่ะอยากให้มันอยู่ฮอดวันเสาร์นี่จังสิ
มี มีบ่
ป้าดดอกนี่ไหม
มีไหมพี่
ฮะ
เห็นไหม
เออนี่จังสิจังสิมันอยู่มันของกะทิกิแย่หมอกนี่
อย่ามันบ่ใหญ่แล้ว อย่ามันอย่ามันอย่ามันโลนเลยนะ
นี่นี่กำลังงามล่ะนี่ นี่ กำลังงามมันกำลังออกช่อนี่
อืม
มันงอป่ะล่ะ
นี่น่ะ โอ้ยงออยู่หน่อยนึง
ดอกพลาสติกมัน
เนาะคือพลาสติกเนาะ
มันเป็นกีบอุ้มตุ้มอิ่มติ้มงาม
อืม
คือจังเพิ่นเฮ็ดอันอยู่น้ำวัดไหมงามเป็นบุญบ้านเฮา
แม่น นี่แม่ มันกีบมาหอดทั้งไตเลยอะ
แมนแมนมันกอดลงอุ้มอิ่มอยู่นี่ โอ้ยงามงาม
โอ้ยบ่เฮ็ดวิดีโอข้างอ่อน
สวยงามตามท้องเรื่อง เบิ่งเห็ดเลี้ยงแล้วก็เบิ่งดอกไม้พี่น้องค่ะ
เพื่อนมึงพัดนี่ดูบัดนี้
อะไร
ดูพัดนี่ดู
เอา คือไก่โปกแท้
หนาม
<laughs> คือไก่โปกแท้บัดนี้ พี่น้องแล้วเบิ่งแน่ ว่ามันนั่นอีหยังก็อันน่ะหอยเม่น
หอยเม็ด
<laughs> ปลา หอยเม่น
ดูมันแปลกๆนะ
มันบ่แม่นมันเหี่ยวนี่เนาะมันตั้งเป็นเนาะ
บัว ดอกมันพัดนี่เอง
เอ้า แน่พี่น้อง อืม
เพื่อนมึงดูโอ้ยพันนี้ อ่อนดิ
เบิ่งพันนี่บัดนี้โอ้ยว่ามันพลาสติกพี่น้องว่ามันดอกไม้เฮ็ดเอาเฮ็ดอุ้มตุ้มอยู่ แม่ แม่นเหมิดเอาโลด ดอกเห็ดลุ่มอุ้มอยู่คือดอกอีหยังก็ฮึ อัน ดอกสามปีสี่เดือนติบ้านเฮา งามหลาย พากันเต้งเอาดอกไม้บ้านนี่
อันนั้นเนาะ
เต้งดอกไม้บ้านนี่
ดอกไม้
<laughs>
สวยงามไปตามท้องเรื่อง ใครจะสวยกว่ากันจ๊ะ
ตัด ตัด ตัดแล้วก็ไปจ่ายเงินบัดนี้
คือจ่ายเงิน
<laughs> ไปจ่ายเงิน
นับเบิ้งนับเบิ้งราคา
เอาเป็นดอกติหรือจังไดเขาเจ้าขายเป็นดอกติ ใช่
นี่แหม่
โอ้ย เอ้า ปั้น เอ้า ปั้นแบ่งสีไว้พี่น้องค่ะ มันแล้วบ่แม่นว่าอัน คันจังซี่ยังว่าเอ้ยคันจังซี่ยังว่าตรงกลางเนาะ
จ้ะ
ปลายกีบอันนี้มันคือเป็นแบ่งกันจังซี่ เอาแปลกบัดนี้แปลก
งามไหล งามไหลบ่อยากเมียบ้านก็อยู่นี่แหละ
<laughs> ไปพ่อเห็ดก็ว่าอยากเมียบ้านมาพ่อดอกไม้ก็ว่าอยากเมียตายบัดนี้ได้มาอีกบ่เนาะ <laughs> ดอกละสามโคนพะนะพี่น้องสามโคนก็ประมาณสิบสี่สิบห้าบาทบ้านเฮาเนาะดอกหนึ่งเนาะ
โอเค เป็นมา
สิบห้าบาทต่อดอก
แต่ว่า น้องว่าถ้าเกิดดอกใดเราเขาบ่เอาเขาบ่ต้องเงินนี่ก็ได้บ่ต้องคิดเงิน เออแม่นถ้าเขาบ่เอาเขาไปตั้งไว้ก็ได้
ลาพี่น้องบ้านนี้ได้ดอกไม้แล้วแล้ว
ได้แล้วสวยแล้วพี่น้องป้องไปสมใจอยาก
<laughs> เห็ดก็ได้แล้วดอกไม้ก็ได้แล้วค่ะ
เห็ดก็ได้ ดอกไม้ก็ได้
แม่นสิพากลับบ้านแล้วกัน <laughs> ทุนดังคุณยังเรียนอยู่ในป่าดอกไม้อยู่
หัวดิหัวดิ
<laughs> พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพ้อกันกับยายตากับคุณนุ้ยไหม คลิปหน้าค่ะ
มือหน้าสิพามาตัดไม้พามาเก็บเห็ดไม้
แมนค่ะแมน แมนค่ะ
ค่อยมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยว